รับซื้อแล้ว 3 วาระที่ระลึกราคากำลังมาแรง สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ นี่คือเหรียญกษาปณ์ ที่ระลึกชนิดราคา10 บาท 2 สี หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญ10 บาทวาระนั่นเองฮะ เป็นเหรียญที่ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อกันในคลิปนี้ฮะ โดยปกติแล้วนะฮะเหรียญ10 บาท 2 สีที่ระลึกเนี่ย ผลิตออกมาทั้งหมดก็อยู่ที่ราวๆ61 วาระ แต่ละวาระนั้นมีรูปแบบและ ยอดจำนวนการผลิตแตกต่างกันไป บางวาระก็ได้รับความนิยมมีราคาเกินหน้าเหรียญมีการซื้อการขาย เพราะว่าเป็นเหรียญที่นักสะสม มีความต้องการฮะแต่บางวาระก็ต้องตกเป็นวาระย่อยๆฮะเพราะว่าไม่ได้รับความนิยมจากวงการนักสะสมจึงทำให้เหรียญนั้นมีราคาท่านผู้ชมแต่ก็มีราคาน้อยมากฮะเพราะว่าปัจจุบันวันนี้นักสะสมเนี่ย วาระย่อยๆไม่ค่อยเก็บไปสะสมกันแล้วฮะ ก็จะเฟ้นเล็งหาแต่วาระที่ทางช่อง YouTube ทั่วไปหรือไม่ก็รวมถึงช่องป.ปลาเนี่ย ประกาศรับซื้อในราคาที่สูงกว่าวาระย่อยๆฮะ ทั้ง3เหรียญนี้เป็น3วาระที่ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเพิ่มกันในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฮะวาระแรกที่ป.ปลาประกาศรับซื้อก็เป็นวาระ ที่ รู้สึกจะเป็นวาระที่11ฮะท่านผู้ชม นี่ก็คือ เหรียญ10 บาท 2 สีวาระที่11ครบ50ปีสำนักงาน คณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฮะ ยอดจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ราวๆ 1,900,000 กับ 40 เหรียญฮะ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าจะ เป็นช่องประปาช่องแรกหรือเปล่าฮะที่ประกาศรับซื้อ แต่ท่านผู้ชมฮะดูให้ดีนะอีกวาระหนึ่งก็เป็น ครบ60ปีสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่วาระนั้นนะฮะที่ป.ปลาน่าจะประกาศรับซื้อไปแล้ว สังเกตดูตรงนี้ท่านผู้ชม ก็เป็นครบ60ปีนะฮะ ที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแล้วน่าจะประมาณนั้นเอาง่ายๆว่า เป็นวาระที่เหมือนกันฮะ เฉพาะด้านหลังฮะก็ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ สำนักงานคณะกรรมการการพัฒนา การพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเขาเป็นตัวอักษรตัวเดียวกันแตกต่างตรงที่50กับ60ปี ก็ที่แน่ๆก็ใครมีทั้ง50ปีแล้วก็60ปีนะ สำนักงานคณะกรรมการนะ ป.ปลารับซื้อทั้ง2วาระเอาเป็นว่าวาระวันนี้คลิปนี้ ป.ปลาประกาศรับซื้อ เพิ่มก็คือครบ50ปี สำนักงานคณะกรรมการ การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฮะ ใครที่มีนะฮะก็ดูไว้นะฮะ ป.ปลารับซื้อแล้วเหรียญนี้ก็เป็นวาระที่ราคายังไม่สูงมากนะฮะก็ อยู่ที่ราวๆราคาประมาณ30บาทนะฮะเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตนั้นเกือบ จะ2ล้านเหรียญแล้วท่านผู้ชม ก็เอาเป็นว่าเป็นช่อง ป.ปลารับซื้อก็แล้วกันนะใครที่มีฮะ วาระที่11ครบ50ปีสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโอเคนะฮะวันนี้เรารับซื้อกันแล้วนะฮะสำหรับเหรียญนี้วาระนี้นะฮะ ต่อมาท่านผู้ชมต่อมานะฮะ เป็นวาระที่ ป.ปลารับซื้อเพิ่มเหมือนกันฮะ อีกวาระหนึ่งก็คือ เป็น วาระที่ 5ท่านผู้ชม นี่คือครบ100ปีโรงพยาบาลกลางฮะ ป.ปลาก็เพิ่งจะประกาศรับซื้อเพิ่มกันในคลิปนี้วันนี้ฮะเป็นวันที่10เดือนมิถุนาฮะ ซึ่ง ป.ปลาก็ มาตัดสินใจ เพราะว่าเห็นว่ายอดจำนวนการผลิต2ล้านเหรียญเนี่ยก็มีอยู่หลายวาระพอสมควรก็ยังตกค้างอยู่ อีกวาระนี้นะฮะ ป.ปลาก็เลยตัดสินใจรับซื้อเพิ่มนะฮะ เหรียญนี้นะใครที่มีวาระที่5นะฮะ ผลิตออกมา2ล้านเหรียญฮะ ครบ100ปีโรงพยาบาลกลางฮะ ก็ดูไม่ยากท่านผู้ชมดูไม่ยากนะฮะ ก็ไปสังเกตดูเนาะก็ ป.ปลารับซื้อในราคาเหรียญละ30บาทเช่นเดียวกัน ใครที่มีนะฮะเหรียญนี้ ป.ปลาสร้างราคาขึ้นมาแล้วนะฮะจากเคยเหรียญละ12-13 บาทวันนี้ ป.ปลารับซื้อ ในราคาเหรียญละ30บาท ก็ไปสังเกตดูนะฮะท่านผู้ชมฮะ ต่อมาสำหรับคลิปนี้เป็นวาระสุดท้ายที่ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเพิ่ม นี่ก็คือเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึก หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญวาระนั่นเอง วาระที่26ครับท่านผู้ชม ครบ70ปี ราชบัณฑิตยสถานประมาณนี้นะฮะ ถ้าหากป.ปาอ่านถ้อยคำผิดไปก็ขอกราบประทานอภัยนะฮะ ครบ100ปีราชบัณฑิตยสถานฮะเป็นเหรียญที่ ผลิตออกมา อยู่ราวๆ2ล้านเหรียญเช่นเดียวกันฮะ น่าจะเป็นเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็มีราคาซื้อเข้า แล้วก็น่าจะมีราคาขายออกกันแล้วนะฮะฉะนั้น ป.ปลาก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าป.ปลารับซื้อเข้าเนี่ย เดี๋ยวป.ปลาก็น่าจะจำหน่ายขายออกได้แบ่งปันได้ฮะสำหรับ3วาระที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ นี่คือเหรียญอีก3วาระฮะที่ช่องป.ปลามาประกาศรับซื้อกันใน วันนี้ คลิปนี้นะฮะ แล้วก็มีอีกหลายวาระท่านผู้ชม มีอีกหลายวาระที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปก็ คิดว่าแฟนๆรายการคงจะพอจำกันได้ฮะสำหรับวาระที่ป.ปลาเคยประกาศรับซื้อไปเดี๋ยวเวลาเหลือป.ปลาจะให้ดูกันคร่าวๆนะฮะ นี่ก็เป็นเหรียญที่ป.ปลาเคยประกาศรับซื้อไปแล้วนะฮะป.ปลาก็เลยนำตัวอย่างมาให้ดูแล้วก็ทั้ง3วาระนี้ก็ดูเอาท่านผู้ชมที่ป.ปลาประกาศรับซื้อเพิ่ม บางวาระนั้นป.ปลายังไม่มีเหรียญจริงเข้ามา ประกบฮะก็เลือกวาระที่มีก่อนนะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวป.ปลาจะมาประกาศอีกครั้งหนึ่งวาระที่ป.ปลายังไม่มีรูปขึ้นมาถ้าเกิดเวลาไม่พอนะฮะวาระที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปก่อนหน้านี้ก็เป็น10 บาทเอเปกฮะ เราจะไปกันเร็วนิดนึงเพราะเรารู้แล้วท่านผู้ชมเนาะ10 บาทเอเปกฮะ1 ล้านเหรียญยอดจำนวนการผลิตวาระที่15ป.ปลารับซื้อเหรียญละ100ถึง110 บาท โอเคนะฮะต่อมาฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแล้วก็เป็นเหรียญ10 บาทธนาคารไทยแห่งแรกก็คือ10 บาทครุฑนั่นเองฮะยอดจำนวนการผลิต5 ล้านเหรียญนะท่านผู้ชมเหรียญนี้เป็นยอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างน่ากลัวมากฮะแต่ด้วยการ ที่วงการนักสะสมนิยมเล่นหาฮะเป็นวาระที่44ฮะ ราคาก็เลยพุ่งทะยานขึ้นมาเทียบเท่ากับเหรียญ10 บาทเอเปกฮะราวๆ100ถึง110 บาทเช่นเดียวกันประมาณนี้นะฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ10 บาท ออมสินพูดกันง่ายๆท่านผู้ชมนะฮะ ครบ90 ปีธนาคารออมสินฮะยอดจำนวนการผลิต2 ล้านเหรียญป.ปลาคงจะไม่เรียงยอดจำนวนการผลิตนะฮะ เรา มาประกาศรับซื้อ บอกกล่าวกันเป็นรอบที่2ที่3แล้วนะฮะก็คือครบ90 ปีธนาคารออมสินฮะเป็นวาระที่23ฮะใครที่มีป.ปลารับซื้อ เหรียญละ30 บาทเช่นเดียวกันฮะยอดจำนวนการผลิตออกมา2ล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะถึงแม้ว่าจะผลิตออกมา2ล้านเหรียญแต่ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมนะท่านผู้ชมอย่างเหรียญนี้5ล้านเหรียญก็ราคาก็ทะยานไปนะฮะตามเพจต่างๆเนี่ย200 ถึง 300 บาทเลยทีเดียวอย่างช่องป.ปลานี่ก็ขายออกราวๆเหรียญละ100กว่าบาทเท่านั้นเอง5ล้านเหรียญนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับออมสินเนี่ย2ล้านเหรียญแต่ราคายังไม่ทะยานเท่าเหรียญครุฑเลยท่านผู้ชมโอเคนะฮะฉะนั้นทางนี้ก็ให้อยู่กับ การตัดสินใจของนักสะสมชาวไทยตั้งราคาตั้งความนิยมขึ้นมาโอเคเนาะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ ที่ป.ปลาเคยประกาศรับซื้อไปแล้วก็ จะเป็นเหรียญนี่ฮะ80 พรรษา สมเด็จพระเจ้าพระ คินีเธอประมาณนั้นนะท่านผู้ชมฮะ ก็ผลิตออกมาราวๆสัก ท่านผู้ชมฮะประมาณสัก1ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะสำหรับเหรียญนี้ใครที่ดูอยู่นะฮะ ถ้ามีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะพิมพ์ P.PA 333 พิมพ์ P.PA 333 สำหรับเหรียญนี้นะฮะ รู้สึกจะเป็นวาระที่ 21 ใครที่มีนะฮะป.ปลาประกาศรับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ50 บาท ป.ปลาให้ถึง50 บาทเลยนะแต่ ท่านผู้ชมฮะ ขอความเห็นใจนิดนึงนะช่องป.ปลาเนี่ยจะขยับราคาของขึ้นลงฮะเป็นไปตามกลไกการตลาดแต่ให้สังเกตด้วยดีว่าป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญครั้งแรกเนี่ยป.ปลาจะให้ราคาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว แต่รออีกพักหนึ่งถ้าเหรียญเข้ามานะแล้วก็ วงการนักสะสมทั่วไปเนี่ยมีราคาที่ต่ำกว่าป.ปลาก็จะขยับราคาลงฉะนั้นก็อย่าเสียอกเสียใจเลยว่าเกลียด ชังช่องของป.ปลานะเพราะว่าป.ปลาประกาศรับซื้อบางเหรียญบางวาระหรือบางชนิดราคาเนี่ยป.ปลาจะดั้มราคาสูงกว่าท้องตลาดนิดหนึ่งแล้วค่อยขยับลงทีหลังประมาณนั้นนะฮะก็ต้องเป็นไปตามกลไกการตลาดแต่ถ้าเหรียญยังไม่ได้ป.ปลาก็จะประกาศรับซื้อในราคาที่ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งแล้วค่อยขยับราคาลงกันทีหลังนะฮะต่อมาฮะเป็นวาระที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปก็คือ น่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมฮะ1ล้านเหรียญวาระสุดท้ายคือวาระที่61ฮะ ก็ยังไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ฮะมีพอประมาณในการ เล่นหาฮะได้รับความนิยมก็ ป.ปลารับซื้อเหรียญละ30 บาทเช่นเดียวกัน ครบ100 ปีฮะกระทรวงคมนาคมจำนวนการผลิต1ล้านเหรียญวาระที่61ราคารับซื้อเข้า30 บาทฮะประมาณนั้นนะท่านผู้ชมโอเคนะฮะ ต่อมาฮะก็เป็นวาระ รู้สึกจะเป็น เหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรฮะจำนวนการผลิตก็1ล้านเหรียญ เป็นวาระที่57ฮะ สำหรับ เหรียญ10 บาทครบ100ปีกรมบัญชีกลาง นี่ฮะท่านผู้ชม ป.ปาประกาศรับซื้อมาแล้วนะฮะใครที่มีฮะป.ปารับซื้อเหรียญละ30 บาทใครที่เก็บสะสมไว้เยอะๆและอยากแบ่งปันช่องของป.ปานะฮะ เวลาก็ ล่วงเลยมานานพอสมควรจนมาถึงวาระสุดท้ายที่เราจะให้ดูกัน ก็คือเนี่ยท่านผู้ชม กรมศิลปากรฮะเราเรียกกันง่ายๆคือเหรียญ10 บาทที่ระลึกครบ100ปีกรมศิลปากร ป.ปาประกาศรับซื้อแล้วนะฮะ ในราคาเหรียญละ30 บาทด้วยยอดจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ราวๆ2ล้านเหรียญฮะเป็นวาระที่58พอจะจำกันได้ไหมท่านผู้ชม ก็ดูตามภาพตรงนี้นะฮะว่าป.ปารับซื้อเหรียญอะไรไปก่อนแล้วแล้วก็เหรียญที่ป.ปาประกาศรับซื้อเพิ่มมาใหม่นะฮะก็ นี่ท่านผู้ชม ที่ป.ปาประกาศรับซื้อใหม่นะฮะก็เป็นเหรียญ ง่ายๆว่าราชบัณฑิตยส อ๋ออันนี้ไม่ใช่ท่านผู้ชมเป็นครบ50ปีสำนักงานคณะกรรมการ การพัฒนาการเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติจำไว้นะฮะครบ50ปีนะฮะ1รายการ1วาระที่รับซื้อใหม่นะฮะแล้วก็จะมาเป็น โรงพยาบาลกลางฮะ วาระที่5โอเคนะฮะ แล้วต่อมาฮะ ครบ70ปีราชบัณฑิตยสถานก็เป็นวาระ ที่ป.ปาประกาศรับซื้อใหม่ ถึง3วาระด้วยกันในคลิปนี้นะฮะก็ไปสังเกตดูเอาท่านผู้ชมฮะว่าป.ปารับซื้อเหรียญ10 บาทวาระนั้น มีวาระอะไรบ้าง ที่จริงป.ปายังจะต้องขึ้นภาพอีกประมาณ 2-3 ภาพที่ประกาศรับซื้อตั้งแต่ครั้งแรกที่อยู่ร่วมกับวาระ ประมาณนี้นะแต่ว่าเวลาจะมีน้อยสำหรับคลิปนี้ป.ปาก็นำเสนอตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวป.ปาจะนำทั้งหมดว่ามีกี่วาระนะฮะมาที่ป.ปาประกาศรับซื้อไปเนี่ย มาขึ้นภาพให้ดูทั้งหมด เป็นคลิปรวมนะฮะรวมที่ป.ปาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทที่ระลึกเหรียญวาระนะฮะมีทั้งหมด61วาระเดี๋ยวจะมารวมว่ามีกี่วาระที่ป.ปาประกาศรับซื้อไปแล้วแฟนๆจะได้เข้าใจมากกว่านี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญ มาขายกับช่องของป.ปาขอบคุณสำหรับ FC ลูกค้าที่รับเหรียญจากช่องของป.ปาไป ก็อาจจะมีถูกบ้างแพงบ้างฮะวันนี้อาจจะซื้อเหรียญจากป.ปาถูกพรุ่งนี้อาจจะซื้อเหรียญจากป.ปาแพง บางครั้งอาจจะขายมาในราคาที่ไม่สูงนักแต่บางครั้งก็อาจจะขายได้ราคาสูง ป.ปลาขอกราบประทานอภัยทุกๆคนทุกท่านฮะที่ราคาเหรียญไม่มีความแน่นอน ก็ อยู่เป็นเพื่อนกันนะฮะทุกๆคนทุกท่านทั้งหญิงและชายคลิปนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ถือโอกาสบอกลาแฟนรายการในคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ